ครับสวัสดีครับผมคุณครูสุรเชษฐ์จันทันสำหรับวันนี้นะครับคาบนี้นะครับคุณครูก็จะพาพวกเรานะครับมาเรียนนะครับในเรื่องของ เรื่องการดูแลระบบนะครับที่เกี่ยวกับการสร้างพลังงานและการกำจัดของเสียในร่างกายนะครับ ระบบนี้นะครับในคาบนี้ก็คือระบบย่อยอาหารระบบย่อยอาหารนี่ครับมีหน้าที่เกี่ยวกับ ในการย่อยอาหารนะครับการดูดซึมอาหารและช่วยในการ ระบายกากอาหารนะครับที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับซึ่งกระบวนการ ย่อยอาหารเนี่ยเป็นการแปรสภาพนะครับของสารอาหารที่มีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่นะครับให้เล็กลงนะครับจนสามารถที่ร่างกายสามารถที่ดูดซึมได้นะครับแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในการสร้างเสริมซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายด้วยนะครับความสำคัญของระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างนักเรียนดูนะครับ อันที่1นะครับมีหน้าที่ในการ ดันอาหารนะครับผ่านจากตั้งแต่จุดแรกคือตั้งแต่ปากนะครับลงไปถึงทวารหนักนะครับช่วยในการผลักดันอาหารนะครับให้เคลื่อนที่ไปด้วยระบบของมันนะครับตั้งแต่ลำคอหลอดอาหารลงไปจนถึงกระเพาะอาหารนะครับอันที่2นะครับช่วยย่อยแล้วก็ดูดซึมสารอาหารนะครับที่ได้รับนะครับจากการย่อยแล้วไปนำไปใช้ในส่วนต่างๆนะครับร่างกายก็จะเมื่อระบบย่อยอาหารนะครับย่อยอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับก็ร่างกายก็จะทำการดูดซึมสารอาหารนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆภายในร่างกายของเรานะครับ อันที่3นะครับเรื่องการกำจัดของเสียนะครับหรือสารพิษที่เป็นอันตรายนะออกจากร่างกายโดยการขับถ่ายนะครับ อันที่4นะครับทำหน้าที่สร้างเอนไซม์นะครับแล้วก็น้ำหล่อลื่นต่างๆนะครับเพื่อ ให้มัน ผ่านไปยังทางเดินอาหารได้นะครับอันที่5นะครับบริเวณลำไส้เล็กนะช่วยสังเคราะห์วิตามินเคนะให้ที่มีประโยชน์ให้แก่ร่างกายด้วยนะครับ อันที่6นะครับทำหน้าที่สร้างพลังงานนะให้แก่ร่างกายนะครับเพื่อให้ร่างกายได้นำไปใช้นะครับ ครั้งนี้นะครับจะมาชวนนักเรียนดูนะครับว่าระบบย่อยอาหารนะครับมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างของระบบย่อยอาหารนะครับครั้งนี้อยากจะมาลองถามนักเรียนก่อนนะเพื่อที่จะให้นักเรียนประเมินความรู้นักเรียนก่อนเบื้องต้นว่า ระบบย่อยอาหารเท่าที่นักเรียนเรียนรู้มาหรือพอที่จะรู้มาเนี่ยมันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างครูก็ลองชี้นะครับใช้ลูกศรชี้ตามจอให้นักเรียนได้ดูนะครับว่าเลข1ถึงเลข5เนี่ยนะครับ มันคืออวัยวะใดนะครับให้นักเรียนลองดูไปพร้อมกันนะครับ1หมายเลข1คืออะไรดูที่ปลายลูกศรนะครับหมายเลข2คืออะไรนะครับ3คืออะไรนะ4และ5นะครับเดี๋ยวลองให้นักเรียนคิดตามนะครับลองดูนะครับ ต่อไปนะครับระบบย่อยอาหารนะครับเราก็เริ่มจากอันแรกเลยคือปากนะครับปากเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของระบบย่อยอาหารนะครับทำหน้าที่บดเคี้ยวนะครับแล้วก็คลุกเคล้านะครับกับน้ำลายเพื่อให้อาหารของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเคลื่อนที่ลงไปสู่ทางเดินอาหารได้นะครับถ้าเกิดมันไม่มีน้ำลายนะครับหรือทำหน้าที่คลุกเคล้าหรือกวนอาหารเนี่ยนะครับมันก็จะติดฝืดคอนะครับมีอาการฝืดคออาหารที่จะลงไปใน ระบบย่อยอาหารก็จะมาติดอยู่ที่ลำคอหรือหลอดอาหารของเราได้นะครับ ต่อไปนะครับคือหลอดอาหาร หลอดอาหารเนี่ยทำหน้าที่ย่อยอาหารนะครับลงกระเพาะอาหารนะครับโดยไม่ไหลย้อนกลับเนาะแม้ว่าจะเราอาจจะกลับหัวตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังไปอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถอาหารไม่สามารถที่จะย้อนกลับเข้ามาออกมาทางเดิมนะครับหรืออาเจียนออกมาเนาะเพราะว่า ร่างกายเนี่ยถ้ามีอาการอาเจียนออกมาเนี่ยมันเป็นความผิดปกติของร่างกายของเราเราจึงสามารถอาเจียนออกมาได้นะครับ ต่อไปกระเพาะอาหารครับกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นถุงกล้ามเนื้อนะที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับอาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ย่อยนะครับย่อยไปเรื่อยๆนะครับชั้นแรกก็ในปากก็แหละแล้วก็มีกรดนะครับที่มาช่วยย่อยแล้วฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนาะในกระเพาะอาหารของเราแล้วก็มีเยื่อเมือกนะครับอันนี้เคลือบการกัดเมื่อกระเพาะเราเนี่ยมีกรดในกระเพาะอาหารแล้วเนี่ยตัวเยื่อเมือกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการเคลือบกระเพาะอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปลำไส้เล็กครับ ลำไส้เล็กเนี่ยเป็นบริเวณที่เกิดการย่อยมากที่สุดนะครับมีขนาดยาวประมาณ 7-8 เมตรนะไม่น้อยนะครับมีความยาวไม่น้อยนะครับแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือส่วนต้นเนี่ยส่วนกลางแล้วก็ส่วนปลายนะครับมีเอนไซม์นะครับมีเอนไซม์หรือน้ำย่อยเนี่ยจากตับออกมาด้วยนะครับเพื่อจะช่วยในกระบวนการย่อยอาหารแล้วก็ได้สารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆภายในร่างกายของเรานะครับต่อไปลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่มีการย่อยนะแต่ว่าอาจจะมีการดูดซึมสารอาหารสุดท้ายแล้วนะเป็นช่วงสุดท้ายที่สามารถดูดซึมสารอาหารแล้วนะครับมีน้ำมีเกลือแร่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีแบคทีเรียที่ช่วยสังเคราะห์นะครับวิตามิน B นะครับวิตามิน A นะมีหน้าที่สำคัญนะครับแย่งอาหารและหลั่งสารพิษทำลายแบคทีเรียที่ก่อโรคด้วยนะครับแล้วก็ยังเก็บกากอาหารนะครับหรือของเสียจากกระบวนการย่อยไว้ชั่วคราวก่อนเนาะแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องขับถ่ายออกมาทาง เป็นอุจจาระออกมาทางทวารหนักของเรานะครับ อันต่อไปตับและท่อน้ำดีนะครับตับและท่อน้ำดีเนี่ยตับผลิตน้ำดีเนี่ยเพื่อไปย่อยไขมันในลำไส้เล็กเรานะครับเพื่อเผาผลาญสารอาหารที่ดูดซึมในทางเดินอาหารของเราแล้วนะครับแล้วก็สะสมคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบของไกลโคเจนนะครับเกลือแร่หรือวิตามินเนี่ยหลายๆชนิดนะครับฟอกสารพิษในเลือดนะสังเคราะห์โปรตีนนะครับนี้เป็นต้นนะครับต่อไปเราดูเฉลยนะเฉลยเมื่อกี้นี้เราได้รู้จาก ระบบแล้วนะคร่าวๆนะครับว่ามันมีอวัยวะอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับอันที่1เฉลยคือปากนะครับอันที่2คือหลอดอาหารนะครับอันที่3คือตับนะครับหมายเลข4คือกระเพาะอาหารแล้วก็หมายเลข5คือลำไส้เล็กนะครับนักเรียนลองดูจากที่ตัวเองตอบไปเมื่อกี้นี้นะครับว่า ตรงกับที่นักเรียนตอบหรือเปล่านะครับให้นักเรียนลองจำนะครับอวัยวะส่วนประกอบของระบบย่อยอาหารแล้วก็หน้าที่ของมันคร่าวๆนะครับเพื่อให้เรียน ได้เรียนรู้นะครับว่า ร่างกายเรานะครับมันมีระบบย่อยอาหารและทำหน้าที่อะไรนะครับ ต่อไปนะครับอาการที่เกิดจาก ระบบย่อยอาหารเราจะสังเกตได้ง่ายที่เรา เป็นได้กันบ่อยๆนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องการปวดท้องบริเวณด้านขวาบนครับอาจเป็นโรคกระเพาะหรือลำไส้อักเสบอาการปวดท้องเนี่ยอาจจะมาได้หลายสาเหตุเนาะอาจจะมาจากปวดท้อง จากการเป็นประจำเดือนนะครับมีแผลในกระเพาะอาหารปวดท้องจากโรคกระเพาะอย่างเงี้ยนะครับโรคดังกล่าวอาจจะสามารถที่จะดูแลแล้วก็ให้หายได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรา ปวดท้องที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วเราก็ไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยเราควรที่จะไปหาหมอนะครับหรือ ให้ไปหาแพทย์ให้ดู วินิจฉัยโรคดีกว่านะครับอย่าซื้อยามารักษาเองเพราะว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับไส้ติ่งหรืออะไรเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายเรานะครับอาจจะเสียชีวิตได้เนาะอันนี้ต้องดูดีๆนะครับรีบไปหาหมอจะปลอดภัยที่สุดนะครับ อันที่2เกิดจากการท้องอืดท้องเฟ้อนะแน่นจุกเสียดนะครับอาจจะมีการขับถ่ายยากนะครับอาจจะมี อาการกรดไหลย้อนนะครับคือมีอาการแสบทรวงอกนะครับอันนี้ก็อาจจะมาจากโรคกรดไหลย้อนนะครับอันที่3เรื่องอาการการกลืนลำบากนะครับอันนี้เวลาเราทานอาหารที่มีคำโตอาหารที่คำใหญ่แต่เราในการเคี้ยวเนี่ยนะครับ เด็กหลายคนอาจจะมีการกินอาหารที่เร็วนะครับเคี้ยวเร็วกินเร็วรีบร้อนหรือว่าคนที่มีเวลาในการรับประทานอาหารน้อยนะอย่างเช่นวัยทำงานเนี่ยต้องแข่งกับเวลานะครับแข่งกันกินแข่งกันใช้แข่งกันซื้อนะครับเวลารับประทานอาหารก็มีแค่ประมาณวันละชั่วโมงกว่าจะซื้อมาได้กินก็หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้พอเวลาเรากินอาหารด้วยความรีบร้อนเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอาการกลืนลำบากหรือไปติดอยู่ที่ลำคอได้นี่ต้องระวังด้วยนะครับอันนี้4แสบกลางอกนะครับเหมือนที่บอกนะครับอาการแสบกลางอกก็อาจจะเกิดจากโรคที่มาจาก อาการโรคของกรดไหลย้อนนะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับเราดูว่าปัจจัยเสี่ยงเรามีพฤติกรรมอะไรหรือปัจจัยอะไรที่มันส่งผลต่อระบบย่อยอาหารบ้างนะครับอันแรกก็คือการขาดสุขอนามัยพื้นฐานนะครับเช่นการ ความสะอาดนะครับดูแลในการกินนะครับไม่ว่าจะเป็นมือนะครับการกินอาหารเวลาเรากินอาหารรับประทานอาหารเนี่ยนะครับเราควรล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะครับเพราะวันวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราไปหยิบจับสัมผัสอะไรมาบ้างนะครับในการถ้าเรามีช้อนเนี่ยมันก็อาจจะลดอัตราการติดเชื้อได้แต่ถ้าเกิดเราใช้มือในการหยิบจับอาหารโดยที่ไม่ล้างมือก่อนเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลนะส่งผลเสี่ยงนะต่อการที่จะรับเชื้อเข้าไปในทางช่องปากนะครับแล้วก็ลงไปยังระบบต่างๆมีผลกระทบต่อระบบอื่นด้วยนะครับ อันต่อไปนะครับมีพฤติกรรมในการดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะครับ ในการดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยนะครับผลกระทบของมันก็คือสารที่มันอยู่ในบุหรี่แล้วก็เหล้าเนี่ยนะครับมันจะไปส่งผลกระทบต่อในการย่อยอาหารซึ่งสารอาหารพวกนี้มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเมื่อมันเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไปทำปฏิกิริยากับระบบย่อยอาหารนะครับแล้วมันทำผลเสียให้กับร่างกายด้วยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดโรค ที่มีผลกระทบต่อร่างกายต่อไปนะครับท้องผูกนะครับการขับถ่ายไม่ปกตินะครับอาจจะมีอาการท้องผูกนะครับขับถ่ายยากนะครับอันนี้ก็มีผลจากการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลานะครับรับประทานอาหารที่ ย่อยยากนะครับอันนี้ก็เกิดการท้องผูกและขับถ่ายไม่ปกตินะครับ อันต่อไปนะครับการใช้ยาไม่ถูกวิธี การใช้ยาไม่ถูกวิธีนะครับ เหมือนกับที่เราเวลาเรารับประทานยาที่มันมีสารบางตัวนะครับเช่นแอสไพรินหรือว่าอะไรที่มีปริมาณยาที่สูงนะครับมันก็จะไปทำปฏิกิริยากับระบบย่อยอาหารนะครับอาจจะทำให้กระเพาะอาหารอักเสบนะครับหรือเกิดแผลได้นะครับอันนี้นักเรียนต้องระวังนะครับในการรับประทานยาหรือ การใช้ยาเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็เภสัชนะครับที่ มีความน่าเชื่อถือนะครับ ต่อไปนะครับการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลานะครับการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาก็จะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารครับเนื่องจากว่าเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยในเวลาใดปกติเนี่ยถ้าเราคนที่รับประทานอาหารที่ตรงเวลานะครับกระเพาะอาหารก็จะมีกรดในการช่วยย่อยอาหารนะครับสมมติถ้าเราเปลี่ยนเวลาการกินไปเรื่อยกินอาหารไม่ตรงเวลาแต่กรดในกระเพาะอาหารเราเนี่ยมันออกมาเป็นเวลาเนี่ยครับกรดมันถ้ามาย่อยอาหารแล้วไม่เจออาหารเนี่ยมันก็จะไปย่อยตัวอื่นนะก็จะเกิดโรคกระเพาะอาหารได้นะครับโรคปวดท้องนะครับปวดท้องเนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับอาการไม่ย่อยอาหารนะครับโรคกระเพาะอาหารนะครับอักเสบกรดไหลย้อนท้องเสียนะครับการอักเสบเช่นไส้ติ่งนิ่วนะครับอาการปวดท้องบางประเภทเนี่ยนะครับสามารถดูแลเราสามารถดูแลให้หายได้แต่มีอาการเจ็บบิดทรมานนะครับแล้วก็ถ้ามีอาการรุนแรงต้องไปพบแพทย์นะครับต่อไปนะครับโรคไทฟอยด์นะครับเกิดจากสาเหตุการติดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในของเสียนะครับจากการขับถ่ายนะครับของคนและสัตว์นะครับทำให้มีเชื้อโรคในน้ำและอาหารนะครับเข้าสู่ร่างกายหรือการไม่ล้างมือนะครับไม่สะอาดเมื่อสัมผัสกับของเสียเหล่านั้นเนี่ยลักษณะของอาการก็จะมีไข้สูงนะครับหนาวสั่นเบื่ออาหารนะครับปวดท้อง นะครับน้ำหนักตัวลดนะครับโรคมะเร็งในระบบย่อยอาหารนะครับ ก็เช่นมะเร็งตับนะครับมะเร็งตับอ่อนนะครับมะเร็งถุงน้ำดีนะครับมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับมะเร็งลำไส้นะครับอันนี้มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยมีสาเหตุที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าโรคที่เกี่ยวข้องคร่าวๆก็จะอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคมะเร็งในระบบย่อยอาหารก็จะมีประมาณนี้นะครับไวรัสตับอักเสบนะครับไวรัสตับอักเสบเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะครับมีทั้ง A B C D และ E นะครับคือโรคอันนี้เป็นโรคติดต่อทางเชื้อที่ทำให้เนื้อตับอักเสบเนี่ยมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองนะครับเบื่ออาหารนะครับปัสสาวะสีอาจจะเหลืองเข้มนะครับอุจจาระสีซีดนะครับในบางรายนะครับในบางรายที่ไม่รุนแรงเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปเองนะครับแต่ถ้า เป็นตับอักเสบที่ชนิดรุนแรงนะครับก็จะทำให้ตับนะครับถูกทำลายนะครับแล้วก็ อาการทางสมองจะได้รับผลกระทบนะครับอาการป้องกันก็คือให้เราไปฉีดวัคซีนป้องกันนะครับช่วงตอนนี้มีวัคซีนป้องกันแล้วนะครับโรคตับอ่อนและตับอักเสบนะครับ จะเกิดอาการปวดท้องนะมีความผิดปกติภายในระบบย่อยอาหารนะครับอันนี้เกิดจากมีสิ่ง ไปอุดตันในท่อน้ำดีนะครับทำให้การหลั่งออกมาเนี่ยไม่ได้นะครับทำให้ในการย่อยสลายเนื้อเยื่อโดยรอบเนี่ยนะครับ อาจจะทำได้ไม่สมบูรณ์นะครับสาเหตุก็จากการดื่มสุรานะครับแล้วก็ปฏิกิริยายาบางชนิดนะครับมันก็ส่งผลต่อระบบนะครับแล้วก็การติดเชื้อนะครับการกระทบที่รุนแรงบริเวณช่องท้องนะครับแล้วก็เนื้องอกในท่อน้ำดีนะครับโรคมะเร็งตับนะครับเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตับเนี่ยในการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C มาก่อนนะครับอาจจะมีเรื่องของการดื่มสุราแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับมาก่อนนะเป็นเวลานานซึ่งไม่ได้รับการรักษาเนาะเราปล่อยทิ้งยาวมานะครับจนกลายเป็นมะเร็งในท่อน้ำดีในตับเนี่ยนะครับแล้วก็แพร่เชื้อเป็นมะเร็งจากอวัยวะส่วนอื่นนะเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งปอดนะครับมะเร็งตับโรคนี้มักไม่ค่อยปรากฏนะครับไม่ปรากฏอาการนะครับแต่ว่าจะมีอาการข้างเคียงนะครับคืออาจจะเป็นโรคตับอ่อนอักเสบก่อนนะแต่อาจจะมีโรคของไวรัสตับอักเสบ B นะครับโรคพยาธิใบไม้ในตับนะครับการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะของโรคเนาะถ้าเกิดเรารู้เร็วนะครับการรักษาก็จะสามารถรักษาหายได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโรคที่เป็นมะเร็งตับที่ระยะ ขั้น3ขั้น4ไปแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการให้คีโมให้ฉายรังสีแล้วนะครับก็รักษาตามอาการนะครับรักษาตามอาการอาจจะมีเรื่องของการฉายรังสีมาช่วยนะครับ โรคกรดไหลย้อนนะครับอันนี้พบ คนที่มีอายุตั้งแต่10 ปีขึ้นไปนะครับเป็นภาวะน้ำย่อยในกระเพาะกรดเนี่ยไหลย้อนเกิดกลับขึ้นมานะครับทำให้ระคายเคืองในหลอดอาหารแล้วก็ลำคอของเรานะครับทำให้รู้สึกแสบกลางอก ลำคอแล้วก็กล่องเสียงนะครับอักเสบนะครับแล้วก็มีสาเหตุมาจากหูรูดหลอดอาหารของเราเนี่ยมันเริ่มหย่อนสมรรถภาพไปนะครับแล้วอาหารมันก็จะอาการนี้ก็จะตีขึ้นมานะครับโรคกระเพาะอาหารก็คือเกิดจากการกินอาหารไม่เป็นเวลานะครับแล้วอาจจะกินยาขณะท้องว่างนะผลข้างเคียงจากยาไปกัดกระเพาะนะครับการดูแลรักษาประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหารทำได้อย่างไรบ้างนะครับอันที่1นะครับกินอาหารที่ย่อยง่ายและมีกากใยสูงครับเช่นอาจจะเป็น ผักต้มนะครับปลานะครับผักลวกนะครับ อันนี้ก็อาหารพื้นบ้านของเรานะครับอาหารคนต่างจังหวัดก็รับประทานอาหารอย่างนี้ก็ เช่นข้าวกล้องอย่างเงี้ยครับเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะครับก็จะมีผลต่อระบบย่อยอาหารเนี่ยไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไปนะครับอันที่2นะครับไม่กินอาหารที่มีรสจัดเกินไปนะครับ เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเนี่ยนะครับนอกจากที่อาจจะมีผลต่อระบบกระเพาะอาหารแล้วเนี่ยในการกินอาหารเค็มจัดหรือ หวานจัดเนี่ยมันยังส่งผลกระทบต่อเรื่องของ น้ำตาลในเลือดนะครับสูงด้วยนะครับ อันที่3นะครับกินอาหารไม่เป็นเวลาเนาะการกินอาหารเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเราอาจจะกินอาหารที่ ไม่ตรงเวลานะรีบเร่งในการกินอาหารนะครับก็ส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารเช่นเดียวกันนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นหมักดองนะครับของหมักดองนะครับ หลายคนชอบทานนะครับพวกอาหารหมักดองนะครับตรงนี้ต้องให้เราพิจารณาในการรับประทานอาหารด้วยนะครับอย่างผลไม้หมักดองเหมือนกันตัวนี้ก็ส่งผลนะครับการดองอาหารเนี่ยบางร้านเนี่ยวิธีการทำเนี่ยอาจจะไม่ถูกสุขลักษณะนะครับมันอาจจะส่งผลต่อระบบทางเดินย่อยอาหารของเราได้นะครับ การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับเหมือนกันนะครับถ้าในการรับประทานอาหารของเรานะครับอันดับแรกเนี่ยระบบย่อยอาหารก็คือดังช่องปากของเรานะครับพยายามให้นักเรียนเนี่ยนะครับรับประทานอาหารให้เคี้ยวอาหารเนี่ยให้ช้าลงนะถ้าใครมีพฤติกรรมที่การเคี้ยวอาหารที่เร็วแล้วรีบกลืนนะครับมันจะมีอาจจะไป ติดที่ลำคอนะครับหรือการที่เราเคี้ยวอาหารที่ยังไม่ค่อยละเอียดเนี่ยผ่านหลอดอาหารไปแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารนะครับที่จะทำให้งานหนักหรือเอาสำลักออกมาเนี่ยมันอาจจะไปติดในช่องหลอดลมหายใจได้นะครับในกรณีที่อาหารยังไม่ละเอียดนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับมีเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย 8-10 แก้วนะครับพบแพทย์เมื่อมีความผิดปกติอย่างที่บอกนะครับถ้ามีอาการปวดท้องที่เราไม่เคยเป็นที่ท้องที่รุนแรงควรไปพบแพทย์ทันทีนะครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลรายละเอียดของ เนื้อหาของรายวิชาเรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารไปแล้วนะครับคราวนี้ครูก็จะมาชวนนักเรียนนะครับช่วยกันนะครับทบทวนบทเรียนของเราไปด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นกิจกรรมเสริมทักษะให้พวกเรานะครับข้อที่1นะครับให้นักเรียนสรุปความสำคัญและวิธีการดูแลป้องกันอันตรายต่อระบบย่อยอาหารเราทำได้อย่างไรบ้างนะครับให้เราตอบมานะครับทำเป็นความผังความคิดหรือว่าทำเป็น mind map ก็ได้นะครับอันข้อที่2นะครับทบทวนพฤติกรรมของตัวเองที่ว่าในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับเรามีพฤติกรรมหรือว่าสภาพแวดล้อมใดบ้างนะครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด ความเสี่ยงหรือพฤติกรรมเสี่ยงที่ต่อมีผลต่อระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยนะครับเราทำได้อย่างไรบ้างนะครับให้เราลองดูนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นคำถามท้ายบทนะครับให้นักเรียนทบทวนแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหาความรู้เพิ่มเติมนะครับอันที่1นะครับระบบย่อยอาหารมีความสำคัญต่อตัวเราอย่างไรบ้างนะครับข้อที่2การรับประทานอาหารนะครับมีรสจัดเนี่ยส่งผลต่อระบบย่อยอาหารอย่างไรนะครับ3นะครับนักเรียนมีวิธีการสังเกตนะครับความผิดปกติของระบบย่อยอาหารได้อย่างไรบ้างนะครับ ข้อ4นะครับ อะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่มีผลต่อระบบย่อยอาหารเนาะแล้วข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับนักเรียนมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรนะเพื่อให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะนะอยู่ในภาวะปกติเนี่ยทำได้อย่างไรนะแล้วอยู่ในภาวะปกติเราสามารถที่จะยืดอายุการ ใช้งานของระบบเราให้สมบูรณ์ที่สุดเนาะก็ฝากไว้นะครับสำหรับคาบนี้ให้เราทำการบ้านนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับฝากไว้เท่านี้สำหรับคาบนี้นะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน